สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่างหำ DIY ทุกท่านนะครับ วันนี้มีคอนเทนต์ที่ไม่ใช่คอนเทนต์แต่มันเป็นเรื่องจริงครับคือ ไฟในห้องมันขาดนะครับผม เราจะมาทำการเปลี่ยนหลอดไฟโดยไม่มีบันไดขึ้นนะครับผม โดยเราจะใช้เจ้าดินน้ำมันครับกับหาอะไรก็ได้ที่มันยาวๆหน่อยที่มันจะถึงหลอดไฟของเราเพราะว่าเราไม่มีบันได โอเคครับ ก่อนอื่นมาดูหลอดไฟของเราก่อนนะครับ หลอดไฟของเรา เป็นหลอดแบบขั้วเกลียวนะครับเป็นหลอดแบบขั้วเกลียวฟิลิปยี่ห้ออะไรช่างมันครับ ให้เรานำดินน้ำมันของเรามาติดไว้ตรงปลายไม้ของเรานะครับ ติดไว้ตรงปลายไม้ของเราแล้วก็ทำให้มันเป็นถ้วยอย่างนี้นะครับ ทำให้มันเป็นถ้วยอย่างนี้ เพราะว่าเราไม่มีบันไดขึ้นนะครับผม มาลอง ว่าจะเปลี่ยนได้หรือเปล่า หรือแค่โม้ ให้เราดันเข้าไปนะครับอ้าวดันเข้าไปแล้วติดเฉยเลยครับผม อ๋อดับอีกแล้ว โอเค ลงมาแล้วครับเจ้าหลอดเจ้าปัญหาของเรา เอาหลอดใหม่ใส่เข้าไปครับ ติดเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ใส่ขึ้นไปนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไป โอเค ติดแล้วครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ช่องช่างหำ DIY ด้วยนะครับสวัสดีครับ